วันนี้ผมเข้าเกมแล้วบังเอิญไปเจอประธานคาโมงาวะ ผมนี่รีบเข้าไปขอเล่นเลย ปกติจะเจอแต่อิปโป้ไม่ก็ทาคามุระ แต่รอบนี้มาเจอตาลุงประธาน ก็ต้องขอเล่นด้วยเป็นธรรมดา บอกเลยลุงคนนี้ตึงมาก ขนาดตอนลุงแก่ยังตึงขนาดนี้แล้วตอนหนุ่มๆจะขนาดไหน ตอนที่ผมดูในเมะคนอะไรวิ่งแข่งกับรถไฟ ก็ตอนลุงประธานเนี่ยแหละ เออ แล้วก็เมื่อวานมีการอัปเดตใหม่มา มีการสุ่มนวมเข้ามาผมก็เลยรีบเข้าไปสุ่มนวม สรุปแล้วผมไม่ได้เอฟเฟกต์อะไรเลย แล้วก็หมดไปเยอะเลย มาต่อดีกว่าตอนนี้ผมก็สวนด้วยหมัดซ้าย แล้วผมก็โดน ulti แบบเน้นๆ แล้วผมก็ down ครับเกมนี้ หลังจากที่ผมลุกขึ้นมา ผมก็เปิดด้วยซ้ายแต่ลุงเขาหลบได้ และผมก็หลบได้แบบฟลุกๆเหมือนกัน แล้วก็ใส่ต่อไปอีกเป็นชุด ตามต่อไปซ้ำครับ แล้วก็หลบแบบฟลุกๆอีกหนึ่งหมัด แล้วก็ปิดด้วย ulti ถ้าผมเจอลุงตอนเขาหนุ่มๆผมคงเสร็จไปแล้วล่ะ ผมบอกเลยลุงประธานตึงจริง เรียบร้อยฮะ ผมก็ขอให้ลุงแกไปพักผ่อนก่อน